สวัสดีครับ วันนี้ Make a Dish นะครับ ผมอยู่คนเดียวนะครับ ต้องบอกเลย นี่ คือตอนนี้มันล็อกดาวน์เนาะแต่มันก็กักตัวอยู่ทุกคนน่ะ แต่จริงๆแล้วรายการเราก็ต้องถ่าย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเรามีการอยู่ในซูมครับ แล้วตอนนี้การมึงอยู่ไหนเนี่ย
ที่เซ็นทรัลแกรนด์ครับผมทำเป็นโปรเจกต์อยู่แบบทำอาหารให้คนใน home isolation อะไรอย่างนี้ คนที่กักตัวที่เป็นโควิดอะไรอย่างนี้ ก็เลยดึงตัวเองออกมาอยู่ตรงนี้เลยว่าแบบเพราะว่าต้องให้ตัวเองปลอดภัยด้วยถ้าเกิดแบบติดหนึ่งคนจะทำอาหารส่งให้เขาไม่ได้ว่าทำเป็นแบบเป็นคนอะไรเงี้ย
อ๋อ ซึ่งมึงก็ต้องไปพื้นที่ที่มันแบบมีคนติดปะหรือว่าทำส่งอย่างเดียว
ผมส่งจากที่นี่ครับทำอาหารเตรียมแล้วก็ส่งออกไป
อ๋อ ส่งอย่างเดียว
ใช่
แต่วันนี้เราอยู่กับ Jacob's Creek นะครับ Quality Worth Sharing นะครับ ก็โมเมนต์ดีๆที่อยากจะแชร์กันนะครับ เหมือนเดิมใช่ป่ะกัน
ใช่ครับผมวันนี้ก็เลยอยากจะทำอาหารแบบแบ่งให้ทุกคนในช่วงเวลาล็อกดาวน์แบบนี้ก็เลยทำวันนี้จะทำเมนูพิเศษ
พิเศษยังไงพิเศษยังไง
ก็เป็นเมนูแบบคลาสสิกฝรั่งเศสแบบอยากให้รู้สึกว่าได้ทำเมนูแบบ fine dining กินอยู่บ้าน
Fine Dining กินอยู่บ้านเป็นคลาสสิกฝรั่งเศสนะครับเมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับกัน
เมนูนี้คือ Coq au vin ครับก็คือจริงๆมันก็คือไก่ตุ๋นในซอสไวน์แดง
ไก่ตุ๋นในซอสไวน์แดงนะครับก็จริงๆแล้วชื่อมันดูแบบแฟนซีมากเนาะแต่จริงๆแล้วมันขั้นตอนการทำก็น่าจะเหมือนกับการตุ๋นทั่วๆไปแต่อาจจะใส่ herb ใส่อะไรต่างๆ
ก็คล้ายๆไก่ตุ๋นทั่วไปแต่ว่า base หลักจะไม่มีแบบอย่างอื่นก็คือหลักๆก็คือไวน์กับสต๊อกไก่
ไวน์กับสต๊อกเลยนะ
สต๊อกไก่ครับสต๊อกไก่แล้วก็จะเสิร์ฟกับมันบดหรือ
สต๊อกไก่ทั่วๆไป
mashed potato แบบ creamy หน่อย
เสิร์ฟคู่กัน
กันครับคู่กัน
โอเคแต่วันนี้บอกตามตรงผมไม่เคยทำเมนูนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นต้นยังไงแต่วันนี้เราจะเป็น time ด้วยกันมี quality time ด้วยกันมี quality food ด้วยกันแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันว่าชีวิตมันเป็นยังไงบ้างที่มันต้องกักตัวอยู่ตอนนี้นะฮะเริ่มเลยดีกว่าการกูต้องทำอะไรบ้างตอนนี้เห็นมีเห็ด
อ่ะ ของผมอาจจะแถมวัตถุดิบเพิ่มบางอย่างให้ นิดหน่อย
แต่ตอนนี้มีเห็ดกูหั่นเห็ดแล้ว
ยังไม่ได้หั่น
ไม่แล้วมันถูกไหมปรากฏไอ้การบอกว่าป่าพี่ต้องใส่เป็นลูกครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอเค
ก็หัวหอมหั่นยัง
หัวหอมแกะแล้วยังไม่ได้หั่น
หั่นเป็นเต๋าใหญ่ครับ
เต๋าใหญ่
เต๋าใหญ่ไซส์เนี้ย
โอเค
หั่นประมาณหั่น8อะต่อลูก
โอเคผมเสร็จแล้วหนึ่งอย่างฝากวางให้ก่อนนะคะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างมึงได้ออกไปไหนบ้างหรือว่าอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
บ้านอย่างเดียวครับไม่ออกไปไหนมาเดือนหนึ่งละ
แล้วเจอพ่อแม่เจอพี่เจอน้องวะ
เจอพี่เจอที่บ้านบ้างครับอาทิตย์ละวัน
อ๋อก็คือมึงกลับบ้านบ้าง
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยกล้าไปเจอเพราะว่าตอนนี้ระบาดหนักเหลือเกิน
แล้ววันนี้นะครับทุกคนคือผมทำอาหารเมนูเนี้ยซึ่งผมเนี่ยจะทำทานเองให้การสอนผมแต่ส่วนของกันเนี่ยกำลังจะทำอีก10เสิร์ฟนะครับเพราะว่ามีผู้โชคดีที่มาเล่นตอบคำถามเล่นเกมกันไว้นะครับแล้วก็ชนะแล้ว10คนเดี๋ยววันนี้เราจะส่งอาหาร10กล่องทางที่กันทำนะไปให้ผู้โชคดีและเดี๋ยวตอนเย็นเราจะทานข้าวด้วยกันจะได้มี quality
ใช่ครับ
experience นั่งกินข้าวมี quality time ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยของผมเนี่ยทำเองกินเองครับ
ก็แต่จริงๆก็สูตรเดียวกันแหละครับ รสชาติน่าจะเหมือนกัน
จริงแหละ
รสชาติก็เหมือนกันแหละ
กูยังไม่ค่อยมั่นใจตัวเองแล้วว่ากูจะทำรสชาติเหมือนกันคืออย่างแรกเนี่ยไม่เคยกินอันนี้ทำไมมึงทำเป็นมึงเคยทำอยู่แล้วเหรอหรือว่าเคยกิน
อ่าเคยกินป่ะพี่
อ๋อเคยกิน
แต่ก็มันก็เป็นเมนู basic อะที่ทำแบบมันก็คือไก่ตุ๋นแหละ
แล้วรสชาติอ่ะก็คือ
รสชาติจะมีความแบบเข้มข้นอะแบบ rich หน่อยเพราะว่าจะตบด้วยเนยกับแป้งตอนจบด้วยให้ซอสมันข้น
ใส่แป้งใส่เนยตอนจบให้มันหนืดๆให้มันหนืดๆข้นๆ
แล้วก็เนี่ยเตรียมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วแล้วก็เอาไก่ออกมา
ยังไงต่อ
แล้วก็จะย่างไก่ก่อนย่างด้วย sear ก่อนให้มันกรอบ
ตามปกติได้
ต้องไม่ต้องถึงกรอบแต่ว่าสีให้สีมันสวยก่อน ตั้งไฟแบบร้อนปานกลาง
อันนี้คือ basic อยู่แล้วนะครับของการตุ๋นหรือการแบบเราจะทำเนื้อตุ๋นเราจะทำอะไรทั่วๆไปที่เราจะต้องใช้การแบบ slow cook นานๆอย่างเงี้ยเนื้อสัตว์ที่เรามีเราควรจะเอาไป sear ในกระทะหรือการที่ไปจี่ในกระทะเพื่อที่จะให้มีกลิ่นที่หอมขึ้นจริงๆแล้วโยนเลยก็ได้แต่มันก็ถ้าไปจี่ไปทอดอะไรเงี้ยมันจะหอมขึ้นมากกว่าเดิมอ่ะ sear ก่อน
sear ไฟแรงนิดนึงครับ
ได้มั้ง
แล้วก็ sear เสร็จแล้วก็หั่นเบคอนเตรียมไว้ก่อน
ซับไก่ด้วยนะครับเพราะว่าเราล้างไก่ไม่ซับก็อาจจะเดินใส่หน้าใส่ตาได้ก็เริ่ม sear หนังก่อนเหมือนเดิม
นี่พี่เริ่มย่างไก่ยัง
เนี่ยเพิ่งเอาลงเนี่ยแต่กูต้องรอให้เบคอนละลายแป๊บนึงก่อนแล้วยังไงต่อนะเบคอนหั่นเต๋าใช่ไหมกัน
กำลังจะเริ่ม เบคอนหั่นเป็นเต๋าเป็นแบบหั่นเป็นเล็กๆอะ
แล้วก็ไป sear
แล้วก็ผัดก่อน
ผัดก่อนแล้วตักเบคอนออกป่ะ
ก็หลังจากย่างไก่เสร็จแล้วเอามาผัดใช่
แล้วเอาเบคอนออกหรือใส่ไว้เลย
ทิ้งไว้เลยครับก็คือย่างไก่ก่อน
แล้วก็โยนหอมแล้วก็โยนหอมโยนเห็ดไปผัด
ใช่โยนหอมโยนเห็ดโยนกระเทียมไปผัดใช่
โอเคแล้วกระเทียมก็ทุบเอา
แล้วก็ปล่อยตุ๋นยาวเลย ทุบๆเอาใช่
โอเคถามว่าผิดไหมก็ผิดถามว่าเป็นอะไรไหมก็ไม่น่าเข้าใจขนาดนั้นลืมปรุงก่อนเราลงไปในกระทะนะครับ
ย่างไก่เป็นอย่างเงี้ยพี่ย่างไก่เป็นอย่างนี้ก่อนประมาณนี้
โอเค เดี๋ยวเราเอาเบคอนไปผัดเนี่ยเพื่อเอาน้ำมันของมันมาเอากลิ่นของมันมาจริงๆเราใช้น้ำมันผมว่าก็น่าจะได้เหมือนกันแต่ในสูตรคงมีเบคอนเหมือนกันเลยบอกให้ใช้เบคอนหั่นเต๋านะครับแล้วเดี๋ยวเราผัดเอาเบคอนใช้น้ำมันนี้ไปผัดพร้อมกับหอมกับกระเทียมแล้วก็เห็ดเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมีกลิ่นพอมีกลิ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไก่ลงไปลุยต่ออีกรอบนึงอ่ะไก่น่าจะได้แล้วมั้ง ไม่ทันใจว่ะเบคอนนะครับแล้วก็หยิบออกมาสัก2เต๋า ผมกะมั่วๆนะแต่ผมว่าน่าจะประมาณนี้เพราะไก่2ชิ้นเองใส่ไปเยอะแยะอันนี้เอาไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วไก่น่าจะได้แล้วแหละโอเคเหลืองแล้วเห็นไหมครับไก่มันเหลืองตรงหนังมันเหลืองเอาขึ้นมาพักไว้
ตอนนี้ย่างไก่เสร็จยังพี่
เสร็จแล้วไอ้กันโอ้โหไปกันใหญ่ละ
ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
อย่างแรกเลยคืออยากรู้ว่าแล้วกันมึงใส่หูฟังทำส้นตีนเลยวะถ้ามึงไม่ได้ยินกูนะปวดหัวเลยกัน
ขอชื่อเมนูชัดอีกครั้ง
ให้กันพูด
การนี่ไงล่ะ
พี่ได้ยินผมมันเนี่ย
ไม่
ได้ยินเป็นการไม่ได้ยินพวกเรา
ได้ยินใช่
มึงได้ยินกูหรือเปล่า
ไม่สนใจด้วย
ผมจะเริ่มปอกกระเทียมก่อนนะครับการยังนะยังเองก็คือเหมือนกูถ่ายรายการคนเดียวแหละ ซึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่อผมถ่ายคนเดียววันนี้กันก็ต้องทำ10ที่นะครับผมทำกินเองเพราะฉะนั้นผมเอาตัวเองให้อร่อยพอของกันเนี่ยต้องทำเสิร์ฟก็คือสำหรับวันนี้ผู้โชคดี10คนนะครับก็ผ่านใน Facebook นะครับเราก็จะบอกว่าต้องแชร์ moment ดีๆแล้วก็แคปหน้าจอของเมนู Make a Dish ที่เขาอยากกินและวันนี้ผู้โชคดี10คนนั้นเราจะทำอาหารให้ส่งให้กินนะครับเพราะว่ารู้ว่าทุกคนอยู่บ้านกักตัวเบื่อแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะมี moment ดีๆเนาะแชร์กันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราได้นั่งคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ผมว่ารู้สึกว่าทุกคนมันเครียดเนาะสถานการณ์ตอนนี้บ้านเมืองมันเครียดเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบมีอะไรอร่อยๆกินอาหาร fine ดีๆกินที่เราพอจะทำเสิร์ฟไปให้ได้บ้างแล้วก็รสชาติไม่ drop มากจากการที่กินสดจากข้างหน้าเตาฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ได้แน่โอ้ยกูโคตรเกลียดการปอกกระเทียมเลย
การ
ปรากฏการก็อัดแล้วก็พูดมากแบบกูเลยนะแต่ก็คือมึงพูดคนเดียวแล้ว
การ ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเลยพี่พี
การโว้ยสุดๆไปเลยว่ะนี่มึงมาทำอาหารมึงก็ถ่ายรายการวะเนี่ย
อันนี้ความอินอยู่นะ
<laughs> ในหูคืออิงเปิดอิงพลันทรอยู่นะ บอกคุยกับกูด้วยค่ะ
ทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ deglaze ไวน์เอาพี่ยังปอกกระเทียมอยู่
ใช่
ได้ยินปะได้ยินปะ
มึงได้ยินป่ะ
ย่างไก่เสร็จแล้วมันจะประมาณนี้ครับ
ได้ยินแต่ไม่อยากคุยด้วย
โอเค
แล้วก็ผมผัดเห็ดแล้วก็ผัดผักแล้ว
วันนี้ไม่มีเชฟกันก็คือเหนื่อยกว่าเดิมเยอะเยอะเหมือนกันครับเพราะปกติไอ้การเป็นคนทำเราเป็นคนยืนดูแต่ก็จริงๆแล้วอ่ะคือบางทีเราให้กันทำอ่ะเพราะว่าเราทำเร็วไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้
หรือว่าเราขี้เกียจ
จริงๆเราพูดให้ตัวเองดูดีป่ะจริงๆเราก็
รายการได้เร็วขึ้นไง
ไม่งั้นมันถ่ายนานเราเป็นคนทำอาหารช้าว่าไงกัน
เดี๋ยวใส่ไวน์แดงขวดหนึ่ง
ใส่ขวดนึงเลยเหรอ
สำหรับ10กว่าที่ผมใส่2ขวดแต่พี่น่าจะใส่ประมาณ1/4ขวด
เฮียใส่ขวดหนึ่งเมาตายห่ากัน
1/4ขวดไง
อ๋อโอเค
เห็นไหมเขาได้ยินแต่เขาไม่อยากคุยกับเราจริง
โอเค อ๋อแปลว่าที่คุณนินทาทั้งหมดก็คือกันก็ได้ยินนะเนี่ย มาและก็เบคอน
อันนี้เขาเริ่มสุกแล้วใช่ไหม
อย่างอันนี้คือเริ่มผัดของทุกอย่างคือถ้าเราผัดเอาทุกอย่างโยนลงไปในน้ำอ่ะทุกอย่างมันจะกลายเป็นต้มแต่ถ้าเราอยากให้แบบเหมือนเบคอนพอมันเกรียมมันอร่อยกว่าตอนที่มันแบบเบคอนต้มอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แต่เราต้องใส่เบคอนเราไม่ค่อยมันเยอะนะครับอ้าวเราอาจจะเติมน้ำมันไปหน่อยนิดนึงเพราะเบคอนไม่ค่อยมีมันเลยเมื่อกี้แต่ถ้าว่าอันไหนที่มันเยอะอยู่แล้วอ่ะ ก็ใช้เบคอนอย่างเดียวได้เลยเขี่ยเบคอนออกมานะครับ โอเคผัด ให้เขาหอมๆแล้วก็แน่นอนอันนี้นะครับใส่หอมเข้าไปส่วนสุดท้ายเห็ดมันสุกเร็วเดี๋ยวค่อยใส่เร่งไฟแรงๆผัดให้หอมใหญ่เขามีสีนะครับน่าจะดีกว่ากระเทียมจริงๆควรใช้เยอะเยอะกว่านี้นะครับโยนเขาลงไปคือใช้กระเทียมเยอะผมว่ามันสร้างมิติของรสชาติได้เยอะเหมือนกันของการใส่กระเทียมเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแห้งเราเติมน้ำมันได้ตลอดเวลานะครับผัด อุ๊ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายผัดให้เขามีสีขึ้นมา
อันนี้พี่ผัดอยู่ใช่ไหม
ผัดอยู่ผัดอยู่ผัดอยู่
แล้วเดี๋ยวมันต้องขึ้นรูอ่ะเป็นเนยกับผัดกับเห็ดไปเลยอ่ะกะเพราพร้อมผักทุกอย่าง
ได้ กูเอาผักทุกอย่างลงไปผัดก่อนถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วค่อยทำรู
ทำรูแยกหรือว่าทำรูในนี้เลย
ในนั้นเลยก็คือเนยผสมแป้ง
ความรู้คืออะไรอีกแม่
รูถ้าน้องขึ้นจะเขียน ROUX นะครับคนเป็นเชฟจะรู้เพราะว่าทำรูคือการใช้เนยกับแป้งผัดให้แป้งสุกเพื่อที่จะสมมติว่าทำใครชอบกินสปาเกตตี้แฮมเห็ดครีมอะไรอย่างเงี้ยแบบเด็กๆแล้วมันข้นๆขาวๆอันนั้นคือเนยแป้งและเทนมใส่มันก็จะหนืดขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันหรือว่าไอ้การไม่สนใจกูละ
ครับผม
deglaze ก่อนหรือว่าขึ้นรูก่อน
ขึ้นรู deglaze ก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยใส่เนยผสมแป้งสัดส่วนเท่ากันแล้วก็ผัดต่อให้มันกลายเป็นก้อนแล้วค่อยเติมไวน์ ที่เหลือกับน้ำสต๊อกครับผม
โอเคพอเราผัดให้เขาได้ที่แล้วนะครับคนมีสีขึ้นแล้วมันจะเหมือนจะไม่ไหม้แต่มันยังไม่ไหม้นะครับให้เขาแบบมีการแบบน้ำตาลขึ้นสีสวยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ deglaze นะครับใช้ red wine เพื่อที่จะเอาของที่ติดในกระทะนี้ออกคนถามว่าแล้วต่างไง white wine กับ red wine การตุ๋นการอะไรซอสที่มันเข้มข้นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะใช้ red wine ทั้งหมดนะครับวันนี้เลยใช้ red wine กันมีการบอกว่า1/4แล้วก็รอจนเขาระเหยหมดเข้าไปอยู่ในที่เราเนี่ยที่เราเตรียมไว้ ตอนนี้ไวน์แดงเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับระเหยเกือบหมดแล้วฉะนั้นเราขึ้นทำรูได้แล้วกลิ่นแอลกอฮอล์เริ่มหายไปเยอะแล้วเราก็ใส่เนยนะครับ
Deglaze เสร็จสีเข้มหน่อยแดงๆตุ่นๆ
เหมือนไหม
โอเคช่างแม่งมึงเจอวิธีกูกันกูว่าอร่อยกว่าเราก็คือมั่วๆไปเลยค่ะเน้นอร่อยไม่เน้นถูก เนยแล้วก็แป้งนะครับแต่คนถามว่าใส่เยอะขนาดไหนก็ผมว่าน่าจะแล้วแต่ความข้นที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นแป้งอเนกประสงค์แล้วผัดเขาให้เข้ากันจะไปยากอะไรทำอาหารโอ้ มั่วไปโอเค
แล้วก็หลังจากผัดทุกอย่างเสร็จแล้วพี่จะอบหรือว่าพี่จะต้มในหม้อเลยก็ได้ มันได้สองแบบเลย
เดี๋ยวต้มเอาถ้าต้มนานขนาดไหนตุ๋นอะ
ตุ๋นประมาณ40ครับถ้าอบก็ประมาณ40นาทีเหมือนกันแล้วระหว่างนั้นทำแมชได้พอดี
เชียร์เหลือแมชด้วยนี่หว่าโอเคพอเราเห็นว่าเขาสุกนะครับแต่ถ้าเกิดทุกคนเห็นมันจะมีพวกติดๆในกระทะข้างล่างเนี่ยเราก็จะต้อง deglaze อีกรอบหนึ่ง ในปริมาณที่ไม่รู้เท่าไหร่กำลังดีให้มันแบบท่วมๆ red wine นะครับคนเขาหน่อยให้ตัวแอลกอฮอล์ไปชำระล้างของที่มันอร่อยๆที่ติดอยู่ในกระทะออก
ยกมาให้ดูก่อนว่าเสร็จเนี่ยพอผัดเสร็จมันจะเป็นน้ำสีประมาณนี้เห็นชัดไหมเนี่ย ยกแล้วกัน นี่ อ่ะสีนี้ครับ
ทำไมหน้าตาไม่เหมือนของเราเลย
อันนี้มันใช้ใส่สต๊อกใช่ไหมไม่ใช่มันใส่สต๊อกแล้วใช่ป่ะ
ใส่น้ำสต๊อกเท่ากับไวน์ครับสมมติพี่ใส่ครึ่งขวดก็ใส่น้ำสต๊อกครึ่งขวด
กูว่าแล้ว สต๊อกกูอยู่ไหนดีกว่า
แต่ไม่เขียนมาไม่มี
เรื่องสต๊อกก้อน
เราทำเองแล้วแพ็คเป็นก้อนไว้
ใช่
ที่เที่ยวเอง
เองเกี่ยวเองกลมกล่อมอันเนี้ยกัน
ผม
มึงดูดิ
ไหนผมดูก่อน
เพิ่งเติมสต๊อกไป
ต้องใส่ไวน์ด้วยครับพี่ยังไม่ได้ใส่ไวน์ใช่ไหม
ใส่ไวน์ไป2รอบไปนะตอน deglaze รอบหลังรัวตอนใส่สต๊อกต้องใส่ไวน์เพิ่มป่ะ
ใส่เพิ่มครับใส่ให้มันกลายเป็นสีแบบม่วงๆอ่ะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วกูทำ2ชิ้นไวน์ไปจะครึ่งขวดแล้วนะกัน
อ่า
มึงทำให้กูดูแย่กัน
แล้วก็ใส่ไก่
แล้วใส่อะไรต่อ
ใส่ไก่ครับใส่ไทม์กับไก่แล้วก็ตุ๋น
ต้อง slow cook ป่ะหรือเปิดไฟแรงได้
slow cook ครับ เดือดแบบ simmer
Simmer โอเค
เดือดเบา
simmer คือการเดือดแบบปุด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 โอเค ต่อเนื่องไปที่มันบดอันนี้หมูหมู
ๆต่อไปก็คือมันบด
ปิดจริงๆปิดจอยกันไปเลยก็ได้นะไม่ใช่กูเปิดมานี่เป็นสีส้มนะ
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
เซอร์ไพรส์ครับกูปอกมาปุ๊บมันหวานเลย โอ้ยก็ไอเดีโอเคโอเคโอเค เปิดมาสีส้ม กูทำไข่เต่าเลยนะมาผมทำแค่ชิ้นเดียวพอนะครับจะดูเหมือนน้อยเนาะแต่ลูกเท่าขนาดเนี้ยสมัยก่อนชอบพลาดแบบอุ้ยทำ mashed potato อุ้ยเรากินเยอะเราชอบกินซื้อมาเนี่ยสัก3ลูกเนี่ยใส่ไปเลยกินคนเดียวนู่นอ่ะกินทั้ง5คนครอบครัวยังไม่หมดเลยครับอันนี้มึงทำอะไรอยู่ต้มมันเหรอ
แล้วช่วงนี้พี่ทำอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ทำเลยว่ะใครมีงานดีกว่า
เจ๋งใช่
คือถ้าเกิดไม่ใช่รายการตัวเองนะก็ไม่มีอะไรทำอ่ะอันนี้คือมึงต้มน้ำเดือดไว้ก่อนแล้วเหรอ
ไม่ หั่นมันทิ้งไว้แล้ว
แม่งรอบคอบพี่ ยอดเลยว่ะ
อ่านมันทิ้งไว้ด้วย
หั่นมันทิ้งไว้ด้วยไอ้ที่กูตุ๋นอยู่เนี่ยกูต้องปรุงรสเลยบ้างหรือว่าเดี๋ยวตุ๋นเสร็จเดี๋ยวค่อยปรุงรสอีกรอบได้
ค่อยปรุงตอนจบคือถ้าเกิดพี่เกลือใส่ไก่ตอนยากแรกเราก็น่าจะพอแต่ถ้าเกิดเป็นผมผมก็น่าจะใส่เกลือทุกไปเรื่อยๆอะจนกว่าจะถึงอะ
จนกว่ามันจะโอเคอันนั้นกูเข้าใจ
รอไก่ตุ๋น กับรอมันต้ม
ได้ โอเค mash เราเสร็จแล้วนะครับเช็คได้จากการที่เราเอาขึ้นมาบีบเทน้ำออกนะครับ mash ของแต่ละคนนี่ต่างกันมากของกันก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งของผมก็เป็นอย่างหนึ่งผมเทน้ำออกหมดโอเคเหลืออยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วระหว่างที่มันร้อนๆเนี่ยเนยครับประมาณนี้เพราะว่าเนยทำให้มันอร่อยเสร็จแล้วเราเริ่ม mash ใครมีที่บดใครไม่มีบดใช้ส้อม บดเสร็จแล้วเขี่ยออกแล้วก็บดต่อแต่ผมไม่ค่อยชอบใช้ที่บดอันนี้มากเลยเพราะว่า ถ้าเกิดมันสำหรับทำจานใหญ่ๆกินกันทั้งบ้านเงี้ยสำหรับผมนี่ส้อมคือที่สุดละ บดเนี่ยแล้วแต่คนด้วยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยชอบแบบไม่ค่อยละเอียดมากชอบเคี้ยวๆหน่อยก็ไม่ต้องบดเยอะคนเอาไม่มีผิดไม่มีถูกสูตรใครสูตรมันอะไรเงี้ยใครชอบกินแบบไหนทำแบบนั้น ใส่นมเพื่อให้มันครีมมี่นะครับให้มันแบบเนียนๆนมเนย เกลือ จริงๆใช้พาร์เมซานชีสจะดีมากเพราะว่า ช่วยให้มันเพิ่มความเค็มนิดหน่อยแต่ใส่ตอนมันร้อนๆนะครับไม่ใช่บอกว่าโอ้โหใส่ชีสใส่ตอนเย็นแล้วไม่ละลายนะครับอย่างเสร็จแล้วก็เติมคราวนี้ตามความชอบเกลือพริกไทยเกลือ มึงชิมยัง
กินหมดแล้วครับแต่รสชาติไวน์มันจะแรงกว่าสตูอย่างอื่นอ่ะถ้าเป็น
เนี่ยกูก็เลยแบบพยายามต้มต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้มันแบบเอาไวน์ออกไปให้มันแบบเยอะเยอะหน่อยเหลือไว้แค่กลิ่นอะไรเงี้ย
แต่มันต้องมีความไวน์อยู่อ่ะคือไม่ต้มจนหายไปอ่ะเพราะว่าเป็นเมนูที่แทบจะใช้เวลาทำน้อยมากแต่แค่ที่เหลือคือใช้แค่ง่ายๆก็คือเวลารอก็จะได้
มี ตุ๋นมา
enjoy quality time ได้
ใส่เนยเข้าไปนะครับตอนจบใช้เนยเย็นๆปิดไฟใช้เนยเย็นและคน เนยมันเหมือนแบบมันผงชูรสอ่ะมันให้ความนัวให้แบบไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันก็ถ้าใครไม่เคยลองต้องลองนะใส่เนยตอนจบ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ packaging ทั้งหมดนะครับก็จะเป็น packaging ที่ทุกคนจะได้รับนะครับผู้โชคดี10คนนะครับก็จะเขียนว่า here's the quality นะครับ that worth your sharing นะครับก็คือเราเดี๋ยวเราตอนเย็นเราจะมากินข้าวกันก็10คนก็จะได้นะครับข้างในก็จะมี mash แล้วก็มี coq au vin นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยมีแก้ว Jacob's Creek นะครับเราก็จะให้ไปด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ดื่มได้ด้วยใครจะใส่น้ำเปล่าใส่ไวน์ใส่อะไรที่เราอยู่บ้านเต็มที่ได้เลยวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันแน่นอนก็10ที่กันจะทำแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวจะไปรับที่บ้านกันแต่ของผมอะมีอันเดียวเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอทานพร้อมกันตอนเย็นครับ แต่มึงได้ยินปะ
ได้ยินครับ
คนอื่นไม่มีใครเปิดกล้องเลยเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินค่ะ
ฮัลโหลได้ยินทุกคนนะครับโอเคเนี่ยเริ่มมาทีละคนละขอดูเดี๋ยวทุกคนที่อยู่ในนี้เรา record ไว้เดี๋ยวจะไปอยู่ในรายการวันที่เรา on air จริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ครับผมอ่ะการวันนี้อาหารคืออะไร
ครับเมนูวันนี้ก็เป็น coq au vin ครับกับ mashed potato ก็เป็นไก่ตุ๋นไวน์แดงครับ
ครับ ในนั้นมีอะไรบ้างฮะ
นั้นมีไก่กับไวน์ครับอ๋อมีเห็ดมีซอสไก่ใช่ครับแล้วก็มีเนยก็คือเป็นแบบเมนูคลาสสิกของฝรั่งเศส
มีหอมใหญ่ โอเคแล้ววันนี้เรายังอยู่ธีมเดิมเนาะเพราะว่า Jacob's Creek ก็ยังเป็น supporter หลักของเราอยู่ในการที่ทำไก่ตุ๋นวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี quality time กัน
ใช่ครับกินข้าวร่วมกัน
โอเค ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันนะฮะกินกันเลยดีกว่าไหม
อาหารอร่อยมากค่ะ
ชิมแล้วยังครับชิมแล้วใช่ไหมครับ
กินแล้วค่ะ
อาหาร
โอเค
อาหารนี้มาจากที่อื่นหรือเปล่าครับเข้า
อร่อยค่ะแต่ว่ารู้สึกน้อยไปนิดค่ะหิว
อ๋อเนี่ยกันให้น้อยเนี่ย
อาจจะผิดที่คนกินคนกินกินเยอะ
อ๋อ แล้วปกติทำไมถึงชอบดูรายการทำอาหารชอบดูเพราะว่าคอนเทนต์หรือว่าชอบดูเพราะอาหาร
ชอบกินครับ
พรใช่ไหม
เขาชอบกิน
กินเขาก็เลยชอบดู
ไหนแล้วตอนช่วงกักตัวมี moment อะไรดีๆบ้างครับแชร์
ก็ดูซีรีส์ดูคอนเทนต์ออนไลน์
อ๋อดูคอนเทนต์ออนไลน์
ดูครบหมดเลยนะของ SIXTWELE อ่ะ ไม่ได้อวยไม่ได้อวย
อ๋อสุดๆดีครับดีครับ <laughs> มีรายการอะไรบ้างนะไดเวอร์จีมูหน่อยอะไรครับไม่ใช่เลย
ไม่ใช่SIXTWELVE เลยนะ
ไม่ใช่เลยของพี่โอ๊ตล้วนเลย คนอื่นล่ะครับทำอะไรกันบ้าง
เพิ่งแบบมี moment ดีๆเพิ่งผ่านมา
คืออะไรครับ
ก็คือเอิญเพิ่งแบบไปรวมตัวกับเพื่อนแบบทำพวกอาหารแล้วก็ซื้อของแบบไปแจก homeless ตามแบบที่ต่างๆในกทมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นแบบช่วงเนี้ยหน้าฝนใช่ป่ะคะเอิญกับเพื่อนก็เลยแบบไปหาสั่งซื้อเสื้อกันฝนมาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแจกพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตบมือให้ค่ะคุณเอิญ บิวอะชอบเที่ยวก็เลยอยากเห็นแบบคลิปที่ออกไปทำอาหารแบบ
ในป่า
ใช่ไล่แบบเข้าป่าแบบอะไรนะก่อกองไฟหรืออะไรที่แบบเห็นฝรั่งเขาชอบทำอะไรเงี้ย
อยาก
ใช่เห็นด้วยเพราะว่าเคยเห็นคลิปที่แบบทำแบบเหมือนเขาออกไปหาวัตถุดิบกันในแบบอ่าวหรือเหมือนเขาไปขุดเอาพวกแบบสาหร่ายหอยเม่นแล้วแบบมาทำเหมือนอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
outing สมัยก่อน
จริงๆพร้อมทำเลยถ้าอย่างเงี้ยอยากทำมาก
อยากไปเที่ยว
จริง
ก็เดี๋ยวมีคลิปที่ล่าสัตว์เองด้วย
มึงตัวใครตัวมานา โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวครั้งหน้า ถ้าเกิดเราได้มีโอกาสเจอกันแล้วก็ เดี๋ยวไว้เจอกันแบบทำอาหารพร้อมๆกันหรือจัดทีมอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ก็ไหนๆก็เป็น Jacob's Creek แล้วก็วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาแบบ Quality Worth Sharing นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่แบบมาแชร์ moment ดีๆในวันนี้แล้วหวังว่าแบบในอนาคตจะได้เจอกันแบบจริงๆด้วยและจะได้ลองชิมอาหารแบบที่ได้ทำแบบสดๆร้อนๆแล้วทำให้ชิมตรงนั้นอีกได้จะได้เป็นอีก feel หนึ่งที่ได้มี moment ดีๆร่วมกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บายครับฝาก MakeADish ด้วย
นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับผม
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
มันบดหั่นเป็นชิ้นประมาณเนี้ยชิ้นประมาณนี้ชิ้นธรรมดาไซส์ปกติแล้วก็ต้ม
คือถ้าปิดไมค์กันเราก็จะบอกว่ายุคโง่กัน ทำให้มันบด เด็กป.3 ก็ทำได้กัน ไม่เดินมาบอกด้วยว่าไซส์ประมาณนี้นะพี่ไซส์ประมาณนี้พี่กัน ปรากฏกันบอกมึงเหี้ยอะไรพี่มึงพูดได้เหี้ย
อะไร
อะไรกัน
อะไรนะ
เปล่า
อะไรนะพี่คุยกับใครเนี่ย
เปล่าคุยกับกล้องคุยกับกล้อง คนทางบ้านเขาส่งข้อความมาขนมพูดที่อะไรพี่พูดที่อะไร